สิบสอง วิธีรู้เท่าทันเหลี่ยมคนในสังคมที่ชอบเอาเปรียบ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ บางคนไม่ได้มีอาวุธอะไรน่ากลัวนะคะ นอกจากเล่ห์กลที่ซ่อนไว้ในรอยยิ้ม ในสังคมที่ความเกรงใจคือช่องโหว่ คนเจ้าเล่ห์มักจะแฝงตัวเป็นมิตร แต่ลึกๆแล้วเขาไม่ได้หวังดีค่ะ เขาแค่หวังผลประโยชน์ และนี่ก็คือ สิบสอง วิธีที่จะรู้เท่าทัน ข้อที่หนึ่งคือเขาจะเข้าหาเมื่อคุณมีประโยชน์ ในโลกของความสัมพันธ์นะคะ อย่าดูแค่ว่าใครเข้ามา แต่ให้ดูว่าเขาเข้ามาทำไม บางคนไม่เคยเห็นหัวคุณเลย แต่พอคุณเริ่มมีชื่อเสียง มีทรัพยากร หรือว่ามีอิทธิพลในแบบที่เขาอยากได้ เขาก็จะเดินเข้ามาอย่างสุภาพ ยิ้มอย่างจริงใจ พูดจาไพเราะเหมือนกับรู้จักกันมานาน เขาจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญ แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่หัวใจคุณ เขาเห็นแค่สิ่งที่เขาจะได้จากการใกล้ชิดจากคุณเท่านั้น นี่คือศิลปะของคนเหลี่ยมจัดค่ะ พวกเขาไม่ได้ใช้แรง แต่ใช้คน ไม่ได้แสดงความรุนแรง แต่แสดงความอ่อนโยน เพราะเขารู้ดีนะคะว่า คนที่ยังอ่อนต่อโลก จะหลงกลความน่ารักที่แฝงไว้ด้วยความต้องการ ฉะนั้นจงอย่าดีใจเวลาคนแปลกหน้าเข้ามายิ้มให้ เพราะอาจจะเป็นรอยยิ้มของนักล่าไม่ใช่มิตรแท้ก็ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีใครสักคนเริ่มเข้ามาในวันที่คุณเริ่มมีบางอย่าง ก็อย่าเพิ่งปล่อยใจ จงถามตัวเองให้แน่ก่อนนะคะว่าเขารู้จักคุณเพราะคุณเป็นใคร หรือเพราะคุณมีอะไร คนที่เข้ามาเพราะคุณมีประโยชน์ ก็จะอยู่แค่ตอนที่คุณยังเป็นประโยชน์ และพอคุณหมดประโยชน์ เขาก็จะจากไปแบบที่ไม่เหลียวมองแม้แต่เงา เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดูแค่คำพูดที่อ่อนหวาน แต่จงอ่านระหว่างบรรทัดให้ขาดว่า เขามองคุณเป็นคน หรือแค่มองว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้ง ข้อสอง เขาจะไม่บอกเจตนา แต่จะหลอกให้คุณพูดก่อน บางคนดูเหมือนกับว่าไม่ได้มีพิษมีภัย แต่ความจริงนะคะ เขากำลังวางหมากอย่างเงียบๆ คนเหลี่ยมจัดไม่เคยเปิดเผยว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาไม่เคยพูดก่อน แต่จะถามก่อน เขาจะไม่โชว์ไพ่ในมือ แต่จะคอยล้วงไพ่ในมือของคุณทีละใบ เขาจะชวนคุยเหมือนกับว่าไม่มีอะไร ใช้คำถามเบาๆ แต่ลึกค่ะ ทำเหมือนกับแค่สงสัย แต่ความจริงคือ เขากำลังสะกิดให้คุณหลุดปาก แล้วพอเขารู้หมดแล้วว่าคุณมีทรัพย์อะไรบ้าง คุณรู้จักใครบ้าง คุณเคยผ่านอะไรมาบ้าง คุณกำลังต้องการอะไร เขาก็จะเริ่มเล่นเกมค่ะ แต่เป็นเกมที่คุณเสียเปรียบตั้งแต่ต้น เพราะคุณเปิดไพ่หมดแล้ว แต่เขายังไม่ได้เปิดแม้แต่ใบเดียว จำไว้นะคะว่าอย่ารีบเผยจุดแข็งและก็จุดอ่อนให้คนอื่นฟัง เพราะนั่นอาจจะเป็นแผนที่เขาใช้มาเล่นงานคุณทีหลังก็ได้ ในสนามของชีวิต คนฉลาดไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่ฟังเก่งโดยที่ไม่หลุดข้อมูลสำคัญให้ใครเอาไปใช้เป็นอาวุธ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดีใจจนพูดหมด อย่าไว้ใจใครแค่เพราะว่าเขาทำเหมือนกับว่าอยากรู้จัก จำไว้นะคะว่าบางคนไม่ได้อยากรู้จักคุณ เขาแค่อยากรู้จุดอ่อนของคุณ และคุณก็ไม่มีวันรู้ว่าเขาจะใช้มันเล่นงานคุณเมื่อไหร่ ข้อสาม เขาจะอ้างคำว่าพี่น้องเพื่อขอผลประโยชน์ บางคำอาจจะฟังดูอบอุ่น แต่ในโลกแห่งการเอาตัวรอดนะคะ คำพูดบางคำก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือบังหน้า มีคนจำนวนไม่น้อยที่อ้างคำว่าพี่น้องเพื่อขอสิทธิพิเศษ ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม ไม่ต้องทำอะไรให้มันยาก แค่บอกไว้ว่าไว้ใจพี่ หรือว่าเรามันครอบครัวเดียวกัน แล้วก็เดินเข้ามาหยิบฉวยในสิ่งที่คุณเหนื่อยสร้างมา นี่ไม่ใช่ความใกล้ชิดนะคะ แต่มันคือกับดักทางความรู้สึก เพราะว่าพอคุณไม่ให้ คุณก็จะถูกมองว่าใจดำ แต่พอคุณให้ เขากลับไม่เคยคิดที่จะคืน คนเหลี่ยมจัดจะไม่ขอแบบตรงๆ แต่เขาจะยกคำว่าความสัมพันธ์ขึ้นมาขู่ เพราะเขารู้ค่ะว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ และนั่นคือสิ่งที่เขาจะใช้ย้อนกลับมาบีบคุณ ในศาสตร์ของการมองคนมีคำสอนหนึ่งเขาได้เตือนไว้ว่า ถ้าคนที่เรียกคุณว่าพี่น้องทั้งๆที่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ คนพวกนี้มีแต่จะขอนะคะ แต่ไม่เคยยืนเคียงข้างตอนที่คุณลำบาก คนแบบนี้ไม่ใช่พี่น้องค่ะ แต่คือผู้บุกรุกที่ใส่หน้ากากมิตรภาพเอาไว้ จงจำไว้นะคะว่าพี่น้องที่แท้จริง จะไม่ใช้คำนี้เพื่อขอสิ่งใด เพราะคนที่รักคุณจริง เขาจะไม่ยอมให้คุณเสียเปรียบ แต่คนที่แค่ใช้คำว่ารัก จะไม่สนใจว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนในการหามาได้แต่ละบาท สุดท้ายแล้วค่ะ อย่าวัดค่าความสัมพันธ์จากคำพูด แต่วัดจากการกระทำในวันที่คุณไม่มีอะไรเลย เพราะคนบางคนนะคะ พอคุณหมดผลประโยชน์ เขาก็จะลืมทันทีว่าเขาเคยเรียกคุณว่าน้องรัก ข้อสี่ เขาจะพูดคลุมเครือเพื่อให้คุณตีความเอง บางคนไม่เคยพูดตรงนะคะ เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดที่คลุมเครือคือเกราะที่ดีที่สุดในการหนีความผิด เขาจะพูดแค่ครึ่งเดียว เขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เบลอ เขาจะใช้คำที่ตีความได้หลายแง่ และก็ปล่อยให้คุณเป็นคนต่อประโยคในใจเองทั้งหมด เพราะแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเข้าใจผิด เขาก็จะย้อนกลับมาบอกว่า เธอนั่นแหละคิดไปเอง แต่ถ้าคุณเข้าใจถูก เขาก็จะยิ้มและบอกว่าเก่งนะเนี่ยเข้าใจตรงกัน ฟังดูเหมือนฉลาดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันคือเล่ห์กลที่เจ็บลึก เพราะเขาไม่ได้ต้องรับผิดชอบคำพูดเลยแม้แต่นิดเดียว ขอเตือนไว้เลยนะคะว่าคำพูดที่ไม่ชัดเจน ก็คือดาบสองคมที่อีกคนจะต้องรับบาดแผล แต่เจ้าของดาบกลับไม่เปื้อนเลือดเลย คนแบบนี้จะไม่เคยพูดว่าใช่หรือไม่พูดว่าไม่นะคะ แต่เขาจะบอกว่าก็แล้วแต่จะมองแล้วกัน เขาจะไม่เคยสัญญาอะไร แต่จะทำเหมือนว่าจะให้ เขาจะไม่ยืนยันอะไร แต่จะทำให้คุณคาดหวัง และพอความผิดพลาดเกิดขึ้น เขาก็จะบอกว่าฉันไม่เคยพูดแบบนั้น พร้อมกับถอยตัวออกจากปัญหา เหลือไว้แค่คุณที่แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ จงอย่าไว้ใจคนที่พูดไม่ชัดเจน เพราะคนที่พูดไม่เคยชัดเจน มักจะเป็นคนที่ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรเลย และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อของเกมแห่งคำพูด อย่าแค่ฟังให้จบ แต่จงถามให้ชัด ถ้าเกิดว่าเขาเลี่ยงการพูดตรงๆซ้ำๆ ก็จงรู้ไว้เลยนะคะว่า เขาไม่ได้คุยกับคุณเพราะว่าอยากจะเข้าใจ แต่กำลังหาทางให้หลุดพ้นจากความผิดตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ข้อห้า เขาจะไม่เคยช่วยคุณฟรีๆ แต่จะทำเหมือนกับว่าให้ใจ ระวังคนที่ทำดีแต่ไม่ได้ทำด้วยใจนะคะ เพราะในโลกของเกมแห่งผลประโยชน์ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ลงทุนทำดีเพื่อเก็บดอกเบี้ยในอนาคต เขาอาจจะช่วยคุณในวันที่คุณลำบาก ยื่นมือเข้ามาในจังหวะที่ไม่มีใครเหลียวแล พูดด้วยคำหวานว่าไม่เป็นไร แค่อยากช่วย แต่ในใจลึกๆ เขากำลังจดบัญชีไว้ทุกบาททุกคำ เขาจะไม่เคยลืมสิ่งที่เขาทำให้คุณ และก็จะค่อยๆรอจังหวะในวันที่คุณต้องตอบแทน เขาจะไม่พูดตรงๆ แต่จะเริ่มเตือนคุณว่า จำได้ไหม ตอนนั้นพี่ช่วยเธอนะ จำได้ไหม วันนั้นถ้าไม่มีฉันเธอจะเป็นยังไง และจุดเปลี่ยนก็เริ่มจากตรงนี้ละค่ะ จากคนที่คุณรู้สึกว่าไว้ใจได้ เขาก็กลายเป็นคนที่มีอำนาจเหนือคุณ เพราะคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณติดหนี้เขา แม้ว่าจะไม่ใช่เงิน แต่คุณรู้สึกผิดถ้าไม่ตอบแทน นี่คือเล่ห์ลึกของคนเจ้าเล่ห์นะคะ เขาไม่ได้ต้องใช้กำลัง แต่ใช้หนี้บุญคุณเป็นโซ่ล่ามเอาไว้อย่างเงียบๆ หนี้สินเงินทองยังมีวันใช้ได้หมด แต่หนี้บุญคุณของคนเจ้าเล่ห์ ต่อให้จ่ายเป็นร้อยครั้ง เขาก็ยังบอกว่ายังไม่พอ เพราะฉะนั้นนะคะ จงแยกให้ออกว่าใครให้ด้วยใจ และใครให้เพราะว่าอยากจะมีสิทธิ์ควบคุมชีวิตคุณ จงอย่าปล่อยให้ความเกรงใจกลายเป็นเครื่องมือที่เขาใช้ควบคุมคุณ อย่าให้คำว่าเขาเคยช่วย มากลายเป็นเหตุผลที่คุณจะต้องยอมเสียเปรียบไปตลอดชีวิตนะคะ ข้อหก เขาจะบีบให้คุณยอมด้วยการทำเหมือนกับว่าเป็นผู้มีพระคุณ คนบางคนไม่ได้ใช้อำนาจกดคุณลง แต่เขาใช้บุญคุณเป็นเครื่องมือควบคุมคุณค่ะ เขาจะทำเหมือนกับว่าเป็นคนดี ช่วยเหลือพูดจาอบอุ่น ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีน้ำใจ แต่ลึกๆแล้ว เขาไม่ได้ให้เพราะว่าอยากให้ เขาให้เพราะว่าเขาอยากจะยึดคุณไว้เป็นของเขาในวันข้างหน้า คนแบบนี้ไม่เคยพูดตรงๆว่าต้องการอะไร แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่ปฏิเสธ เขาจะทำท่าทีผิดหวัง ทำเหมือนกับว่าเสียใจ หรือไม่ก็พูดแผ่วๆทำนองว่า ไม่เป็นไร พี่ก็แค่หวังดีกับเรา พี่ไม่คิดว่าเราจะลืมได้เร็วขนาดนี้ เห็นไหมคะ แล้วคุณก็เริ่มลังเล เริ่มรู้สึกว่าจะต้องตอบแทน เริ่มรู้สึกว่าไม่กล้าปฏิเสธ และนั่นเลยค่ะ เขาไม่ได้ใจดีนะคะ แต่เขากำลังซื้อใจในราคาถูก เพื่อแลกอำนาจควบคุมในวันข้างหน้า มีคำสอนหนึ่งค่ะ เขาบอกไว้ว่า การช่วยที่แฝงเจตนาไม่ใช่ความเมตตา แต่มันคือสัญญาณของการยึดหัวใจของคุณไปทีละน้อย คุณจะเริ่มยอมทุกอย่าง ทั้งๆที่คุณไม่อยากทำ คุณจะเริ่มเกรงใจเขามากกว่าตัวเอง คุณจะเริ่มเงียบเวลาที่ถูกกด ไม่ใช่เพราะว่าคุณอ่อนแอนะคะ แต่เป็นเพราะคุณรู้สึกว่าติดหนี้บุญคุณเขา จงอย่าปล่อยให้ความเกรงใจกลายเป็นหนี้ที่คุณจะต้องชดใช้ไปตลอดชีวิต จงอย่าปล่อยให้คนที่เคยทำดี ใช้ความดีนั้นมาบีบให้คุณยอมในทุกเรื่อง เพราะถ้าเกิดว่าเขาให้คุณด้วยความหวังว่าจะได้สิ่งใดตอบแทน นั่นไม่ใช่ความดีค่ะ แต่มันคือการลงทุนที่เขาหวังจะเก็บเกี่ยวด้วยการกดหัวคุณในภายหลังนั่นเอง ข้อเจ็ด เขาจะพูดให้ดูเหมือนห่วง แต่จริงๆแล้วคือจ้องที่จะสอดแนม คำว่าเป็นห่วงนะ เป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ฟังดูอาจจะอบอุ่นใช่ไหมคะ แต่น่าเศร้า ที่โลกแห่งความจริงไม่ได้ใส่ซื่อขนาดนั้น เพราะว่าบางคนไม่ได้อยากฟังเพราะรัก แต่ฟังเพราะว่าอยากรู้เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ เขาจะมาด้วยท่าทางเหมือนสนใจ แสดงออกว่าห่วงใย นั่งฟังคุณระบาย แต่ไม่เคยให้คำแนะนำที่จริงใจ เขาไม่ถามเพราะว่าอยากช่วย แต่ถามเพราะว่าอยากจะสแกนจุดอ่อนของคุณให้ชัด และทันทีที่คุณพูด ทุกคำของคุณก็จะถูกเก็บเข้าคลัง รอวันที่ถูกใช้กลับมาเล่นงาน หรือว่าถูกเอาไปเล่าต่อ หรือไม่ก็ถูกเอาไปตีความให้คุณดูแย่ลง ในวงที่คุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาเอาไปพูดกับใคร นี่ไม่ใช่ความห่วงใยนะคะ แต่มันคือการล้วงข้อมูลด้วยหน้ากากคำว่ามิตรภาพ มีปรัชญาหนึ่งเขาเตือนเอาไว้ว่าอย่าเปิดใจให้ใครทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เคยเปิดใจให้คุณแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าการพูดมากเกินไป คือการปล่อยอาวุธให้คนอื่นถือ และถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่คนที่ไว้ใจได้ สิ่งที่คุณพูดในวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นหลักฐานทำร้ายตัวเองในวันข้างหน้าก็ได้ค่ะ จงรู้ให้เท่าทันนะคะ ความห่วงความใส่ใจที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องจ้องถามเพียงอย่างเดียว แต่จะฟังด้วยหัวใจ และก็ไม่เอาเรื่องคุณไปปั้นน้ำเป็นตัวไปเล่าต่อให้คนอื่นฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้คำว่าไว้ใจกลายเป็นจุดอ่อน อย่าให้การเปิดใจกลายเป็นช่องทางให้ใครเล่นงานคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนแอบแฝง คุณจะต้องฉลาดพอที่จะรู้ว่าใครห่วงจริง และใครห่วงเพราะว่าอยากล้วงข้อมูล ข้อแปด เขาจะโยนความผิดเก่ง แต่เก็บเครดิตทุกอย่างไว้คนเดียว ในสนามของความสำเร็จนะคะ มีบางคนไม่เคยลงแรงจริง แต่รู้จักเลือกจังหวะขึ้นรูปได้เก่งกว่า คุณอาจจะเคยทำงานร่วมกับเขา ลงแรงเท่ากัน คิดไอเดียไปพร้อมกัน แต่พอผลงานออกมาดี เขาก็จะเป็นคนแรกที่เดินไปข้างหน้า ยิ้มรับคำชม รับเครดิตเต็มๆ โดยที่ไม่แม้แต่จะหันมามองว่าคุณคือคนที่อยู่เบื้องหลัง และในวันที่ปัญหาเกิดขึ้น เขาก็จะเป็นคนแรกที่หายตัวไป หรือไม่ก็พูดประโยคบอกประมาณว่า ก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ อันนี้เขาเป็นคนดูแล เขาจะใช้คำพูดที่จะแทงข้างหลังคุณได้อย่างแนบเนียน นี่แหละค่ะ คือคนที่เหลี่ยมจัด เขาไม่ต้องวางแผนใหญ่ แค่รู้จักวางตัวให้ดูดีเวลาได้หน้า และก็ถ่อมตัวได้เร็วเวลาที่เกิดเรื่อง มีปรัชญาหนึ่งเขาเตือนเอาไว้ว่า ในหมู่มิตรให้ดูใครรับผิด ในหมู่คนสำเร็จให้ดูใครแบ่งเครดิต เพราะคนที่ไว้ใจได้จะกล้ารับในวันที่ผิด และก็ถ่อมตนในวันที่ได้ แต่คนที่เจ้าเล่ห์จะโยนทุกอย่างที่เป็นภาระมาให้คุณ แล้วก็เก็บทุกอย่างที่เป็นผลประโยชน์ไว้อย่างเงียบๆ คุณจะเจ็บที่สุดไม่ใช่เพราะว่าโดนด่า แต่เพราะว่าคุณอยู่กับเขาด้วยความจริงใจ แต่เขาอยู่กับคุณด้วยบทบาทของนักแสดงนำที่ไม่เคยรู้สึกผิด เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามองแค่รอยยิ้มเวลาทำงานร่วมกัน ให้มองตอนที่เจอปัญหา คนที่หันมาช่วยคือมิตร คนที่เดินหนีแล้วก็โยนคุณเป็นกันชน คือศัตรูในคราบพวกเดียวกัน และในชีวิตจริงค่ะ คนที่ควรระวังมากที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่คือคนที่พูดพอดี แต่เอาคำพูดพอดีนั่นแหละ มาแทงคุณในวันที่คุณอ่อนแอ ข้อเก้า เขาจะวางหมากทุกคำพูด แต่ทำเหมือนพูดเล่น คำพูดบางคำอาจจะฟังเหมือนลอยๆ แต่ในโลกของคนเจ้าเล่ห์นะคะ ไม่มีคำไหนที่พูดเล่นจริงๆ เขาอาจจะพูดขึ้นมาง่ายๆประมาณว่า เธอเองก็เคยพูดว่าอยากจะลาออกไม่ใช่หรอ หรือบอกว่าวันนั้นเธอก็บอกเองว่าไม่ชอบเขานี่ ซึ่งประโยคเหล่านี้ล่ะค่ะ ถูกพูดด้วยท่าทีเหมือนกับว่าไม่มีอะไร แต่ความจริงมันคือกับดักที่เขาวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะไม่พูดตรงๆ แต่จะพูดให้ดูเหมือนกับว่าไม่ตั้งใจ เขาจะหัวเราะเบาๆเวลาพูด เพื่อให้คุณเผลอตอบกลับโดยไม่คิด และเมื่อวันหนึ่งที่คุณเผลอพลาดไป เขาก็จะบอกว่าก็เธอพูดเองไง เขาจะเอาคำพูดของคุณที่เคยหลุดปากในวันสบายๆ กลับมาใช้เป็นหลักฐานในวันที่คุณกำลังอ่อนแอที่สุด มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาเตือนเอาไว้ว่า ในหมู่คนฉลาด อย่าพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจ เพราะบางคำจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณ เมื่อมันอยู่ในปากของคนผิด เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าคิดว่าทุกคนรอบตัวกำลังฟังคุณด้วยหัวใจ เพราะคนบางคนกำลังฟังเพื่อบันทึก ไม่ใช่เพื่อเข้าใจ จงพูดให้น้อยลง แล้วก็คิดให้มากขึ้น โดยเฉพาะกับคนที่ชอบเล่นคำ ทำเหมือนกับติดตลก เพราะว่าเบื้องหลังเสียงหัวเราะของเขา อาจจะเป็นแผนการเงียบๆที่รอแทงข้างหลังคุณก็ได้ ข้อสิบ เขาจะอ้างว่าไม่มีทางเลือกเพื่อที่จะกดดันให้คุณยอม บางคำนะคะ ไม่ได้ถูกพูดเพื่อขอร้อง แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อกดดันให้คุณรู้สึกผิดจนต้องยอม คำว่าช่วยหน่อยเธอไม่มีใครช่วยแล้ว ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นคำขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ แต่มันคือกลยุทธ์ทางอารมณ์ที่ร้ายลึก เพราะทันทีที่คุณตอบตกลง เขาก็จะรู้ว่าวิธีนี้ใช้ได้กับคุณ และมันก็จะกลายเป็นสูตรสำเร็จที่เขาจะใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณคือคนสุดท้ายที่เขาฝากความหวังได้ เขาจะพูดให้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ช่วย คุณจะใจดำ และพอคุณเริ่มยอมครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปเขาก็จะไม่รู้จักคำว่าขอบคุณ แต่จะใช้คำว่าเอาอีกกับคุณโดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว นี่ไม่ใช่คำขอนะคะ แต่มันคือกับดักที่พันด้วยความสงสาร และคนที่เจ้าเล่ห์พอ ก็จะรู้วิธีใช้คำว่าไม่มีทางเลือก เพื่อให้ดูน่าสงสาร ทั้งที่จริงๆแล้วเขามีทางเลือกอีกเป็นสิบ มีปรัชญาหนึ่งนะคะ เขาเตือนไว้ว่า บางคนไม่ได้อยากได้ความช่วยเหลือ เขาอยากได้เครื่องมือที่ไม่กล้าปฏิเสธเขา และคุณอาจจะกำลังเป็นเครื่องมือนั้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าคิดว่าทุกคนที่เข้ามาด้วยเสียงสั่นๆ มาพร้อมกับหัวใจที่แท้จริง บางคนมาเพื่อเอาเปรียบ และก็ใช้ความน่าสงสารนี่แหละค่ะ เป็นใบอนุญาตให้ตัวเองกดดันคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำอีก จงอย่าให้ความเมตตากลายเป็นจุดที่ใครๆก็เข้ามาแบมือได้เสมอนะคะ คุณช่วยได้ค่ะ แต่คุณจะต้องเลือกช่วยให้ถูกคน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ไม่มีทางเลือก บางคนแค่ไม่อยากทำ เพราะว่ามีคุณคอยช่วยตลอดเวลา ข้อ สิบเอ็ด เขาจะหายตัวทันทีเมื่อคุณหมดประโยชน์ ในวันที่คุณยังมีของ คุณคือคนสำคัญ และในวันที่คุณหมดแรง คุณอาจจะไม่มีแม้แต่ชื่ออยู่ในความทรงจำของเขาอีกต่อไป คุณอาจจะเคยยื่นมือช่วย เคยทุ่มเทแรงกายแรงใจ เคยให้คำปรึกษา ยืมเงินสนับสนุนเขาในวันที่เขาไม่มีใคร แต่พอเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะหายไปอย่างเงียบๆ ราวกับว่าไม่เคยรู้จักคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีแม้แต่ประโยคไถ่ถาม ไม่มีความใส่ใจหลงเหลือ เพราะว่าสำหรับเขา คุณคือเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้งค่ะ คนเจ้าเล่ห์บางคนไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้คุณเจ็บตรงๆ เขาแค่หายไปในวันที่คุณไม่เหลืออะไรให้เขาอีก และก็ปล่อยให้คุณยืนอยู่กับความรู้สึกที่ว่า ทุกสิ่งที่เคยให้ไป มันไม่มีความหมายอะไรเลย มีปรัชญาหนึ่งนะคะ เขาสอนเอาไว้ว่า อย่าทุ่มเททุกอย่างให้กับคนที่เข้ามาแค่เพราะว่าคุณมีประโยชน์ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะเดินจากไปโดยที่ไม่แม้แต่จะปิดประตูเบาๆให้คุณ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเอาความดีของคุณไปวางไว้ในมือของใครง่ายเกินไป เพราะว่าบางมือไม่ได้ยื่นมาจับ แต่ยื่นมาหยิบ และเมื่อหยิบเสร็จ เขาก็จะเดินจากไปโดยที่ไม่เหลียวมองว่าคุณจะล้มยังไง อย่าเสียใจเลยนะคะ ที่วันนี้เขาไม่กลับมา จงดีใจค่ะ ที่คุณได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ในวันที่คุณไม่มีอะไรให้แล้ว เพราะคนนั้นแหละค่ะ ที่ไม่เคยเห็นคุณเป็นคน เขาเห็นแค่ผลประโยชน์ที่เขาเคยได้จากคุณเท่านั้น ข้อ สิบสอง เขาจะกลับมาอีก ถ้าวันไหนคุณกลับมามีประโยชน์ อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ ถ้าใครบางคนกลับมาทักคุณอีกครั้ง เพราะในโลกของคนที่เจ้าเล่ห์ การกลับมาไม่ได้แปลว่าเขาคิดถึงคุณ แต่มันแปลว่าวันนี้คุณกลับมามีประโยชน์อีกครั้ง เขาอาจจะเคยหายตัวไปในวันที่คุณไม่มีอะไรให้ เขาอาจจะเงียบเฉยในวันที่คุณล้ม เขาอาจจะไม่เหลียวแลแม้แต่จะทักทาย แต่พอคุณเริ่มยืนได้ พอคุณเริ่มมีชื่อเสียง พอคุณเริ่มมีทรัพยากร เขาก็จะรีบกลับมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับรอยยิ้มและก็คำบอกว่ายินดีด้วยนะ ฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น เขาไม่ได้กำลังยินดี เขากำลังวางแผนว่าจะใช้คุณให้เป็นบันไดได้ยังไงอีก เขาจะทำตัวดี พูดเหมือนกับว่าเป็นห่วง แสดงออกว่าอยากจะช่วยเหลือ แต่สิ่งที่เขาอยากได้ไม่ใช่มิตรภาพ แต่คือโอกาสที่จะเหยียบหลังคุณขึ้นไปอีก มีปรัชญาหนึ่งนะคะ เขาบอกไว้ว่า คนที่หายไปตอนที่คุณล้ม แต่กลับมาในวันที่คุณลุก อย่าเรียกเขาว่าเพื่อน ให้เรียกว่าผู้แสวงหาโอกาส เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้ความสำเร็จทำให้คุณใจอ่อน อย่าให้คำพูดหวานๆมาทำให้คุณลืมในวันที่เขาทอดทิ้งคุณไป คุณอาจจะให้อภัยได้ แต่จงอย่าลืมที่จะจดจำ จำให้แม่นนะคะว่าใครเคยอยู่ และใครเคยหายไปเพียงเพราะว่าคุณไม่มีอะไรให้เขา และที่สำคัญนะคะ อย่าเปิดประตูต้อนรับคนที่กลับมาเพียงเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณมีประโยชน์ เพราะถ้าคุณปล่อยให้เขาเข้ามาอีก หลังของคุณก็จะกลายเป็นบันไดให้เขาเหยียบซ้ำอีกครั้ง และสุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าอย่าให้ความเกรงใจ กลายเป็นใบอนุญาตที่ให้ใครก็ได้มาปั่นหัวคุณ อย่าให้ความอ่อนโยนของคุณ กลายเป็นสิ่งที่เขาเอาไปเหยียบเพื่อปีนต่อ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเกม คนที่รอดไม่ใช่คนที่แสนดีจนโง่ แต่คือคนที่รู้เท่าทัน โดยที่ยังรักษาความดีเอาไว้อยู่ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ